กราบสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map ของสวนสัตว์นะ แต่เราจะไม่มาเที่ยวสวนสัตว์ วันนี้เราจะเป็น ผู้ประกอบการธุรกิจสวนสัตว์นะครับวัยรุ่นสร้างตัวนะ ไม่ใช่ นี่เราจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจสวนสัตว์กันนะ เราจะเป็น ผู้ประกอบการนะครับอ๋อโอเค อันนี้ก็ผมเคยเข้ามาเล่นๆไว้นะครับ ก็เปิดมาเขาก็จะให้เราแบบสร้างตรงนี้จะเป็นที่ซื้อตั๋วสำหรับเข้าไปชมสวนสัตว์ของเรากันนะ โอเคแต่เราเป็นเจ้าของเราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆโอ้ใครมาทิ้งขยะตรงนี้เนี่ย
Nope.
โอเค ถ้าคุณเข้ามาเล่นแล้วใช่ไหมกรงแรกที่คุณจะได้สร้างก็คือกรงของกระต่ายนะ ดูสิตอนนี้สวนสัตว์ผมก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่มีแค่กรงกระต่ายแล้วก็ขยะที่ นักท่องเที่ยวมาทิ้งไว้นะ อันนี้ก็คือกรงกระต่ายเดี๋ยวเราจะโอ เค ไอ้ตรง mark สีเขียวนี่เราก็จะเป็นแบบ คือเราเดินเข้าไปเราก็จะเสียเงินในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆ400นี่คือสร้างอะไรปะเนี่ย อ๋อทางเดินเหรอเป็นหิน เดี๋ยว150นี่คืออะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาร่วมพัฒนาและสร้างสวนสัตว์ไปด้วยกันนะครับแต่เราคงทำ EP เดียวไม่จบหรอกเราก็ทำไปเรื่อยๆแหละ EP อ่ะไม้อ่ะ อ๋อรั้ว เราก็จะเริ่มมาทำกรงต่อไปของเรากันอันนี้อะไรอ่ะผมว่าน่าจะเป็น ม้าไม่ก็กระทิงไม่ก็วัวแหละมันเป็นฟางใช่ไหม อันนี้คืออะไร500โอ้น้องวัวหรือกระทิงวะเนี่ย ตอนนี้ก็มีหลายอย่างให้เราต้องซื้อนะครับ กรุณารักษาความสะอาดของสวนสัตว์แล้วด้วยนะพูดไม่ทันขาดคำเลยฮิ ไม่ได้ไม่ได้เราอยากคายกับลูกค้า ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์ของเราที่มีสัตว์อยู่2ชนิดนะครับ แล้วก็มีมานั่งให้ท่านนั่งเล่น รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเขาก็เดินเข้าเดินออกแบบเดินไปดูแป๊บนึงก็เดินออกแบบโอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสวนสัตว์อะไรวะหยอกหยอกหยอก เราก็จะร่วมพัฒนาสวนสัตว์ของเรานะครับ โอเคทางสวนสัตว์ของเรามีบริการถังขยะนะครับทุกท่านกรุณาทิ้งขยะให้ลงถังด้วยนะครับ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำในโซนตรงนี้ต่อ150อันนี้อะไรถังขยะ อันนี้คือ รั้ว มานั่ง อันนี้มันจะเป็นโซนของตัวอะไรกันเนี่ย ว้าวเป็นต้นสนนะ อันนี้เป็นกรงหรือเป็นอะไร เดี๋ยวเราก็ยังไม่รู้ เราก็ลองดู รอดูต่อไป อันนี้350โอเค แล้วก็รายได้เข้ากระเป๋าตังค์เรื่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นโซนนั่งเล่นนะผมว่า เดี๋ยวเป็นกรงอะไรสักอย่างไหม มันก็ดูไม่มีกรงขึ้นมา เฮ้ย น่าจะเป็นแบบศาลานะ ศาลาไว้นั่งเล่นอะไรเงี้ย อ๋อ เป็นศาลา โอเค ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม แต่ถ้าใครจะโดเนทก็ได้นะ เอ๊ะ เมื่อกี้มันเสียงใครตด หรือคิดเองวะ ตรงนี้แบบโซนแพงๆนั่นเลย เฮ้อเฮ้อ ไม่มีตังค์ อันนี้คืออะไร เกี่ยวกับต้นไม้เหรอ เฮ้ย คืออะไรวะ อ๋อ ให้ต้นไม้มันโตขึ้น อ๋อ อย่างนี้นี่เองไง โอ้ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวรอเงินให้ถึง 1,000 ก่อน เอ้ย เดี๋ยวอันนี้น่าจะได้ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นปูทางไปไหนสักที่นึงอะ อ๋อ เป็นปูทางเพื่อที่เราจะไปสร้างกรงต่อไปของสัตว์ชนิดอื่น 150 ผมว่าน่าจะมานั่งใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือทำอะไรกับม้านั่งได้อะ ลองดูดิคืออะไร อ๋อ มีที่พิง
Okay.
โอ้ Amazing Amazing มันจะมีที่พิงม้านั่งแบบธรรมดาจะไม่มีที่พิงอ่ะ อันนี้แบบ up level แล้ว <laughs> มานั่ง up level ไม่ได้ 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 เดี๋ยวผู้ชมที่มาจะเหม็นเอา น้องวัวนี่มีอึบ้างไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อัปเกรดวัวเหรอหรือยังไง ลองดูดิคืออะไรวะ โอ้โห มีวัว2ตัวนี่เป็นวัวนมนะครับ เป็นโคนม อ๋อ โอ้ มีกระต่าย2ตัว เชโด โอเค เรามี 1,600 แล้วนะ ดูสิ คืออะไรอ่ะ อ๋อ รั้วจริงๆด้วย <laughs> ว่าแล้วต้องเป็นรั้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ เป็นทาง เป็นทาง เราก็ต้องทยอย เราต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดของสวนสัตว์ของเรานะครับ สวัสดีน้องกระต่ายมีอึไหมไม่มี กรุณาอย่าเข้าไปในกรงนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะโดนขวิดตายคาที่ได้เลยนะครับ หยอกเล่นหยอกเล่น อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางใช่ไหม 1,500นี่มันคือเส้นทางยาวๆอ่ะ โอ้ แค่นี้ โอเค นี่ก็เส้นทางนะ อันนี้ 3,000 นี่จะเป็นอะไร elephant เหรอ อ๋อ ไหนลองดิคืออะไร elephant อ่ะ อ๋อกรงช้างเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกรงช้างกันนะ องค์ประกอบอื่น เดี๋ยวเราค่อยทำ 2,500 ด้วย โอ้ 2,500 เดี๋ยวรอเงินเข้ากระเป๋าก่อนนะครับ อ๋อ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมดีๆนะครับ เราก็จะใช้ ทุกบาททุกสตางค์ในการพัฒนาสวนสัตว์ของเรานะครับ
Okay.
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสัตว์นำเข้าจากต่างประเทศมานะครับ ก็คือน้องช้างของเรานั่นเองนะ โอเค แล้วทุกคนเราจะมาทำกรงช้างกันนะ อ๋อ นี่อะไร 200 อ๋อ ต้นไม้ คือ 5,000 นะ ในการซื้อช้างนั่นเอง ตอนนี้ครับเราได้ทำกรงไว้สำหรับสัตว์ใหม่ที่จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือน้องช้างของเรานั่นเองนะครับ นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้จะเป็นรูปปั้นเหรอ นี่เอาช้าง เอาช้าง เออ นี่ อันนี้เรามีรูปปั้นน้องกวางอยู่นะครับ อ๋อ น้องกระต่ายมีอึแฮะ เก็บก่อน โอเค ทุกท่านครับ เราได้เวลาต้อนรับสัตว์ที่จะเข้ามาใหม่แล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราก็มีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อมาแล้วนะครับ นั่นคือน้องช้าง ไม่มีเปิดตัวอย่างอลังการ มาแล้ว แหม รั้วนี่แบบช้างมันเดินข้ามได้ง่ายๆเลยนะบอก คือเราต้องคลิกที่ตัวสัตว์เพื่อจะให้อาหารใช่ไหม เขาจะอารมณ์ดีขึ้นปะ อ๋อ เดี๋ยว กูจะไปเอาอาหารมาจากไหนอีกอะ โอเค เข้าใจละ เราก็แค่คลิกอันนี้มา อ๋อ คือเราต้องให้อาหาร คลิก on animal อ๋อ คือก็คลิก มันก็มีบอกอยู่บอกว่าทำไมกูไม่อ่าน คือเราไม่ต้องคลิกนะ แค่เราเดินมาใกล้เราก็จะนี้ได้ใช่ไหม แล้วทำไมมันเป็นอันนี้มัน อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปให้น้องบัวบ้าง อันนี้ เอาไปไอ้หนู โอเคโอ้ตอนนี้เรามี 10,000 หน่วย10ร้อยพันโอเค 10,000 แล้วเราจะไปทำอะไรต่อดีนะ นี่ไง เฮ้ยมีบ่อน้ำขึ้นมาได้ว่ะครับนั้น นี่ไงจิราฟ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นทาง ต่อไปเรื่อยๆ โอ้ยวันนี้เราก็จะมาทำส่วนประกอบอื่นๆนะสำหรับ สวนสัตว์ของเราแบบ เฮ้ยกดสิ กูลิ้นเป็นอะไรทำไมกูชอบพูดแบบเอิมเอิม <laughs> ยาว อันนี้500ครับ โอเคเป็นป้ายอ๋อแมป ของสวนสัตว์แผนที่ว่าเราจะเดินไปไหนเพื่อรับชมสัตว์ตัวไหนสวัสดีคุณช้าง มีขยะอยู่ตรงนี้ ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสัตว์ของเราก็อารมณ์ดีขึ้นนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรนี่อันนี้ดิ อ๋อร้านค้าป๊อปคอร์นเหรอเป็น shop อันนี้อะไรอ่ะอันนี้แล้วกัน เฮ้ยอันนี้เป็นร้านไอศครีม อันนี้คือร้านสำหรับอ๋อเป็นร้านเล่นเกมนะปลาตุ๊กตาแล้วก็ปลาขวด อ๋อทางสวนสัตว์ของเราก็ได้มีบริการร้านค้าต่างๆนะครับมีความบันเทิงให้ท่าน ได้เลือกมาเล่นเลือกมาซื้อกินกันนะเพื่อกูใช้คำว่าซื้อกินนี่เหรอบ้านะอ๋อเรียกว่ามาอุดหนุนแล้วกันนะครับมาใช้บริการ อันนี้คืออะไรหินยีราฟเอาไปครับ อันนี้มันคือพื้นเหรอ 5,000 เนี่ยนะพื้นอะไรวะ นามันใช่พื้นไหมหรือกูอ่านผิด โอ้พระเจ้าพื้นแต่เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ใหญ่มากๆ อ๋ออันนี้จะเป็นโซนอะไรกันเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ จัดไป310ปลูกต้นไม้ มานั่งครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะน่าจะผมว่าน่าจะเป็นแบบสวนนะเพราะว่าตรงนี้น่าจะนี่ไง 5,000 ซื้อน้ำพุ จัดไปไฟกระพริบ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้คุณช้างเขาจะอารมณ์ไม่ค่อยดี เดี๋ยวไปให้อาหารน้องช้างกันเอาไป นี่ อารมณ์ดีขึ้นแล้วครับ โอ้ เราต้องไปเก็บอึก่อน โอเคได้ ตรงนี้ก็จะได้ด้านหน้า ตรงนี้น่าจะเป็นพวกสวนเนาะ เพราะต้นไม้เยอะมาก แล้วเราก็จ่ายออกรัวๆนะ อันนี้เป็นโซนนั่งเล่น โอเคมาเดี๋ยวเรามา ซื้อนี่กันร้านขายฮอทดอกไส้กรอกชีส มีร้านค้าตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นโซนร้านค้านะ แบบร้านค้าเยอะมาก แต่เรายังไม่ซื้อเพราะว่าเงินเรายังไม่ถึงนะ อู้ สวนสัตว์นั่นสวนสัตว์เขาเหรอนะ โอ้ ใหญ่มากเลย อันนั้นเป็นเจ้าอื่นครับ เจ้าเราก็เดี๋ยวก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ความแน่นอนของเจ้าเราคือความสะอาดนะครับ สะอาดมากๆ เห็นไหม ไม่ค่อยมีขยะเลย แล้วตรงนี้สัตว์ทุกตัวก็อารมณ์ดีนะ เดี๋ยวเรามาทำโซนนี้บ้างนะ เราไม่ได้มาทำโซนนี้ ลืมโซนนี้ไปเลยนะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นร้านค้าเหรอ โอ้ แสดงว่าตรงนี้ร้านค้าเยอะมาก นี่น่าจะคอกม้านะ หรือคอกอะไรวะ เฮ้ย แน่นอนว่าต้องเป็นคอกม้าสินะ 6,500 กันเลย โอ้โห เงินเรายังไม่ถึงนะ เฮ้อ นั่นคืออือของน้องช้างสินะ อือของเจ้านี่มันเท่าอือของกระต่ายเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไป ลงสัตว์ตัวใหม่กัน โอ้โห น้องเทคมาโฮ โอ้ สวัสดี นี่ครับ แล้วก็มีสัตว์ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ทางสวนสัตว์ของเราได้มีสัตว์ตัวใหม่มานะครับ ก็คือน้องม้าสีดำสวยงามมากเลยครับ เชิญมาเชิญชมกันได้เลยนะครับ ให้อาหารได้นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อาจจะไปม้าสองตัว ดับเบิลม้า เฮ้ย ไม่ใช่ม้าสองตัววะ เอ้า ไม่ใช่ ตรงนี้ก็เหมือนว่าจะเป็นแบบ พวกโซนร้านค้านะโซนร้านค้าเยอะมากตรงเนี้ย นี่ โอเคแล้วเราก็จะไปปรับปรุงในด้านของต้นไม้กันนะนี่ต้นไม้ นี่โอเค ไหนมันให้ปรับปรุงอะไรตรงเนี้ย โอ้โหน้องยีราฟสองตัว ยอดไปเลย เดี๋ยวเราจะนี่ต้นไม้ ถ้าปรับปรุงอีกจะได้อะไรอ๋อจะเพิ่มขนาดไปเรื่อยๆ โอเคตอนนี้สวนสัตว์เราก็มีสัตว์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ชนิดนะครับ ตอนนี้สวนสัตว์ของเราก็มีทั้งหมด 5 ชนิดนะครับมีน้องกระต่ายน้องโคนม
Okay.
น้องช้างน้องยีราฟแล้วก็น้องม้านะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยาฮูขอตัวไปดูแลสวนสัตว์ก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย